คืออย่างนี้ครับข่าวครั้งแรกเนี่ยที่ลงกันก็คือวันที่หนึ่งตุลาคม นะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยวันที่หนึ่งตุลาคมเนี่ย พี่ใช้ชีวิตในครอบครัวตามปกติก็คือทานข้าวที่บ้านอย่างทานข้าวกับคุณนัทอยู่ในตอนเช้าแล้วก็ คุณแม่ก็ยังออกไปซื้อกับข้าวเข้าบ้านใช่ไหมครับแล้วพี่ก็ออกไปทำงาน <coughs> ก็ประชุมนะครับซึ่งคราวนี้พอในช่วงบ่ายเนี่ยก็มี ผู้ช่วยเนี่ยวิ่งขึ้นมาแล้วบอกว่าพี่ตอนนี้ข่าวเต็มทุกฟีดเลยว่าพี่ จะมีข่าวว่าอะไรนะ นักร้อง ยุค เก้าสิบ กับพระเอกดังยุค เก้าสิบ ส่อแววเตียงหัก เลิกรากันนอกใจนะครับแล้วก็ แยกย้ายกันอยู่แล้ว นะครับซึ่งตอนนั้นพี่ก็บอกผู้ช่วยว่าเอ้ยมันไม่ใช่พี่แล้วเพราะเราเจอข่าวแบบนี้ค่อนข้างบ่อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆก็จะถูกโยงยุค เก้าสิบ ใช่ไหมครับเอ่อตอนนั้นก็มีนักข่าวหลายสำนักโทรมานะครับพี่ก็บอกว่าจริงๆพี่ไม่ได้อยากพูดอะไรเพราะว่าณเวลานั้นชีวิตพี่ปกติมากนะครับยังไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ทะเลาะกัน ก็เลยทางมีทางคุณแจ็คกะรีนจากช่องไทยรัฐซึ่งตอนนั้นออฟฟิศอยู่ใกล้กันอยู่ตรงรัชดา ก็เลยบอกถ้างั้นก็ขอคุยแบบแค่สั้นๆแล้วกัน นะครับก็คุยตามความเป็นจริงเลย <coughs> น้องก็ถามพี่ก็บอกว่ามันไม่ใช่พี่หรือเปล่า เพราะว่าพี่ก็ยัง อยู่บ้านปกติ กลับบ้านไปก็ยังเจอกันปกติในเย็นนี้นะครับก็ตอบไปตามนั้นคือวันนั้นมันไม่ได้มีการทะเลาะกันไงมันไม่ได้มีการทะเลาะกันใช่ไหมครับก็คุยกันปกติแล้วพอกลับบ้านไปคืนวันที่หนึ่งก็เลย ก็เลยยกหูถามคุณนัทเพราะว่าคุณนัทยังไม่กลับบ้านใช่ไหมครับอยู่ทางบ้านญาติอยู่ นะครับซึ่งมันมันก็ดึกแล้วพี่ก็เลยว่าทั้งเดี๋ยวพรุ่งนี้เราคุยกันก็ได้นะครับซึ่งตอนเช้าวันที่สอง <coughs> ก็ยัง ไปทำงานอยู่นะครับแล้วพี่ก็โทรหาคุณนัทตอนเที่ยง นะครับว่าเออก็คุยงานวางแผนในครอบครัวอยู่ใช่ไหมครับว่าเราต้องทำอะไรอย่างไรบ้าง แล้วก็เลยถามคุณนัทว่าได้เห็นข่าวเมื่อวานไหม ที่ลงกันเต็มฟีดไปหมดเลย คุณนัทก็บอกเห็นแล้ว <coughs> แต่เดี๋ยวขอไปแต่งตัวก่อนนะเพราะกำลังจะเตรียมตัวไปถ่ายงานต่างจังหวัด ผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวขอเอ่อคุณนักบ้างโทรมานะเพราะว่าเราต้องเจอกับกับนักข่าวใช่ไหมครับพี่ก็เลยไปเข้าเข้าเอ่อเข้าฉากถ่ายถ่ายงานในตอนนั้น แล้วก็รอสายคุณนัทโทรไปครั้งหนึ่งสองครั้งคุณนัทอาจจะติดธุระอยู่ยังไม่ได้โทรกลับ ทีมงานก็เลยโพสต์ภาพเล่าเหตุการณ์ณเวลานั้นตามนั้นว่าก็คุยแล้วแต่คุณนัทก็บอกเดี๋ยวว่างเดี๋ยวโทรกลับซึ่งณเวลานั้นเนื้อข่าวบอกว่าเลิกกันนอกใจและแยกกันอยู่แล้วพี่ก็ตอบตามความเป็นจริงนั้น นะครับแต่หลังจากนั้น <coughs> มีการ มีข้อความทางโซเชียลซึ่งหลายคนก็ตีความ ว่าเอ๊ะทำไมมันมีความไม่เหมือนกัน ซึ่งพี่ก็บอกกับทีมงานว่าก็อาจจะเป็นปกติของพี่นัทเขาอยู่แล้วที่แบบเขาก็จะโพสต์เรื่องราวต่างๆมันอาจจะไม่ใช่หรือเปล่า ก็ยังคิดอยู่แต่ก็พยายามที่จะไลน์ถามคุณนัทซึ่งคุณนัทก็เลย บอกว่าเออขอเวลาสัก สักพักหนึ่ง เขาอยู่ต่างจังหวัดกำลังถ่ายถ่ายงานอยู่ วันที่ห้าตุลาก็มีการพูดคุยกันทางโทรศัพท์ในในระดับหนึ่งใช่ไหมครับ ประมาณวันที่เก้าตุลามั้งเราก็เลยนั่งคุยกันที่บ้านอย่างจริงจังแต่ว่าในวันนั้นที่คุยกันเนี่ยพี่ก็เลยคุยกันในเหตุผลในระหว่างคนสองคนในครอบครัวนะพี่ก็ถามคุณนัทว่าคุณนัทบอกคุณนัทคิดมาดีแล้วในระยะหนึ่งแล้วก็บอกว่า หลังๆเป้าหมายในชีวิตเรามีความแตกต่างกัน ไลฟ์สไตล์เราก็แตกต่างกัน ก็คิดในใจหรือเปล่า คุณนัทก็บอกกับพี่ว่าไม่มี เป็นเรื่องของคนสองคน เท่านั้น ไม่เกี่ยวข้องกับมือที่สาม พี่ก็เลยบอกถ้างั้นมันเป็นเรื่องใหญ่นะเราคงจะต้องคุยกับ นักข่าวคงจะมีคนถาม เราจะตอบอย่างไรใช่ไหมครับคุณนัทก็บอกเราก็ตอบตามความเป็นจริงนี่แหละ ไม่ได้เจอเพราะว่าหลังจากที่คุยกันเสร็จ ก็เลยบอกคุณนัทว่าเออผมขอเวลาเเก็บข้าวของสัก สามสี่ วันนะครับคุณนัทก็เลยน่าจะอยู่บ้านญาติมั้งเพื่อให้ผมได้มีหน้าที่มีเวลาในการเก็บของประมาณนั้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ ทุกๆ แพลตฟอร์มทางคมชัดลึกออนไลน์ครับ